สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงของรายการใจถึงใจนะครับช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลนิวบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับใจถึงใจในวันนี้ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้ยินคำคำพูดหนึ่งนะครับซึ่งบ่อยมากๆนั่นก็คือคำว่า soft power นั่นเอง การตีความหรือว่าการนิยามของคำว่า soft power ของแต่ละคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังอีกหนึ่งมุมมองนะครับจากทางโจเซฟนินนะครับซึ่งจะเป็นผู้เขียนแล้วก็พูดถึงในส่วนของคำว่า soft power นะครับว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ โดยจากทางด้านของข้อมูลนะครับจากผู้เขียนที่ชื่อโจเซฟครับคุณผู้ฟังพูดถึงในเรื่องของอิทธิพลของ soft power นะครับและให้ความหมายกับคำคำนี้นะครับว่าความสามารถในการสร้างสรรค์นะครับการมีส่วนร่วมทางด้านความคิดและสังคมของประชาชนโดยอาศัยทรัพยากรพื้นฐานอันประกอบไปด้วยวัฒนธรรมค่านิยมทางการเมืองและนโยบายของประเทศส่วน soft power นะครับตามความหมายของดอกเตอร์พันศักดิ์นะครับ และก็กุนซือในส่วนของการสร้างสรรค์แล้วก็เจ้าของงานคิดริเริ่มเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy นะครับมากว่า ยี่สิบ ปีก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของ Soft Power เช่นเดียวกันนะครับว่าก่อนที่จะมาปอกเปลือกในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับอีกครั้งเนี่ยว่าด้วยในเรื่องของการปรึกษาแล้วก็กรรมการในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติทั้งนี้เองนะครับก็เพื่อที่จะเป็นการสื่อสารนะครับต่องานเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับให้บรรลุเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมและสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยอย่างจริงจัง Soft Power นั้นนะครับก็ในส่วนของประเทศไทยนั่นก็คือความมุ่งมั่นและก็อุตสาหะที่จะอยู่รอดนะครับตลอดช่วงระยะเวลาประมาณกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับที่เกาหลีใต้นะครับซึ่งประสบกับชะตากรรมแบบเดียวกันกับประเทศไทยนะครับในวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วก็วิกฤตกิมจิของรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการส่งคนไปที่ลอสแองเจลิสนะครับหรือว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะเป็นการเรียนกระบวนการนะครับของการทำอุตสาหกรรม entertainment ในทุกรูปแบบนะครับของฮอลลีวูดก่อนตัดสินใจนะครับว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีการอยู่รอดนะครับได้อย่างไรในอนาคตและจะสามารถสร้างชัยชนะประเทศญี่ปุ่นนะครับที่เคยลุกลานเกาหลีได้อย่างไรทางรัฐบาลเกาหลีใต้ครับก็ได้มีการศึกษานะครับว่าทางเขาเองเนี่ยจะได้ใช้ทรัพยากรพื้นฐานนั่นก็คือวัฒนธรรมหรือว่า culture และเขานะครับใช้ในส่วนของการสร้าง soft power ออกไปขายนะครับในประเทศและต่างประเทศได้อย่างไรหลังจากมีการสื่อสารที่ถี่ถ้วนแล้วนะครับก็ไม่พบว่าเกาหลีใต้นะครับมี culture ใดๆเลยเพราะว่าประเทศนะครับถูกย่ำยีมาโดยตลอดนั่นเองเมื่อหาจากในประเทศไม่ได้นะครับพวกเขาจึงหันมาศึกษาประเทศไทยอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับว่าประชากรในสามประเทศนี้นะครับชอบอะไร เกาหลีใต้นะครับยังได้มีการศึกษานะครับว่าในโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยชาติมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป ซึ่งครอบครองนะครับอุตสาหกรรม entertainment นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ดนตรี และเพลงทุกประเภทนะครับเกือบทั้งหมดแล้ว เกาหลีใต้นะครับซึ่งมีทุนน้อยกว่ามากนะครับทั้งยังนะครับไม่ได้ครอบครองนะครับทรัพย์สินทางปัญญาใดๆไว้อีกด้วย จัดทำอย่างไรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับที่ทางเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการแก้ไขปัญหาในช่วงที่ผ่านมาแต่ในที่สุดนะครับทางเกาหลีใต้เองนะครับก็เกิดผลสำเร็จได้ในเรื่องของการศึกษาอย่างไม่ลดละนะครับแล้วก็ผลิตภาพยนตร์นะครับออกมาเป็นซีรีส์ได้อย่างสนุกสนานนะครับจนพวกเราเนี่ยบางทีก็อาจจะลืมภาพยนตร์ของฮอลลีวูดไปได้เลยและจากญี่ปุ่นรวมไปถึงอินเดียอีกด้วยพร้อมๆกันกับในส่วนของการผลิตวงการดนตรีและเพลงนะครับที่มียอดวิวเป็นพันล้านนะครับในขณะเดียวกันนะครับก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีสู้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับจนต้องมีการถอยฉากออกไปอีกด้วยในเรื่องของภาพยนตร์และดนตรีนะครับและเพลงก็มีส่วนนะครับที่สามารถสร้างอิทธิพลนะครับให้กับคนไทยแล้วก็รวมไปถึงครับผูกไว้ในเรื่องของอาหารสุราแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มอื่นๆนะครับกระทั่งคนไทยเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับได้รับวัฒนธรรมเกาหลีมาอย่างเต็มรูปแบบนะครับนี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับที่สร้างมูลค่าอย่างสูงนะครับให้กับประเทศเกาหลีใต้โดยส่งผ่านนะครับเข้ามายังคนไทยใน generation ถัดๆไปสู่ generation ในยุคปัจจุบันจากความสมบูรณ์นะครับของภาพยนตร์ในซีรีส์นะครับที่เสียงนุ่มนวลมุมกล้องที่สวยเนื้อหาไม่ดัดจริตและไม่มีอัตราตัวใครตัวมันทางด้านของท่านดอกเตอร์พันศักดิ์เองนะครับก็ตั้งคำถามนะครับให้ชวนคิดนะครับว่าสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับพวกเธอเนี่ยเคยคิดหรือเปล่านะครับว่าทำไมคนไทยเราเองนะครับจะเก่งกว่าชาติอื่นไม่ได้เคยถามตัวเองบ้างไหมนะครับว่าขนาดของเศรษฐกิจไทยนะครับโตกว่าสิงคโปร์แต่ทำไมนะครับเราไม่สามารถสู้สิงคโปร์ได้และเคยถามหรือไม่นะครับว่าทำไมไอ้เจ้าตัวกล้องแคนนอนขนาดใหญ่นะครับของญี่ปุ่นจึงยังคงทนคุณภาพนะครับในตลาดได้กว่าสองร้อยปีแล้วก็รวมไปถึงนะครับเพราะอะไรที่คนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถทำเลนส์ที่ชัดเจนหรือว่าแม่นยำนะครับสามารถยิงเรือรบของรัสเซียนะครับในคราวที่มีการสงครามหรือว่าความไม่สงบในทะเลนะครับกับญี่ปุ่นได้นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยนะครับนั่นก็คือการทำ text นะครับ and texture เครื่องมือสำหรับในส่วนของการใส่งานสร้างสรรค์ทัศนศิลป์นะครับบนผืนผ้าและรวมไปถึงอื่นๆนะครับอีกสิบเอ็ดรายการนะครับที่หลายๆคนเองก็ได้มีการพูดถึงซึ่งทั้งนี้นะครับทางประเทศไทยเองครับก็มีโรงงานในการผลิตรถยนต์เนี่ยมากมายนะครับที่มาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจากยุโรปเองจากญี่ปุ่นเองก็เช่นเดียวกันสิ่งที่ทำได้นะครับนั่นก็คือการใช้วัฒนธรรมนะครับที่เรามีอยู่ในการสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นล้านล้านเหรียญนะครับกับประเทศนะครับที่มีการเข้ามาการลงทุนที่ผ่านมานะครับแม้ระบบการศึกษาไทยนะครับจะไม่ได้มีการพัฒนาไปอย่างมากแต่ในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของความทรัพย์สินหรือว่าสินทรัพย์ทางปัญญานะครับความทุกข์ยากของวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยที่ขับเคลื่อนไปนะครับก็ มีความล่าช้าหรือว่าในเรื่องของการใช้แรงงานเองเนี่ยก็ยังมีการที่แบบมีความเหลื่อมล้ำอย่างพอสมควรนะครับ แม้ในส่วนของศูนย์สร้างสรรค์นะครับงานออกแบบหรือว่าที่เรียกกันว่า Thailand Creative and Design Center หรือว่าที่เรารู้จักกันในนาม ที ซี ดี ซี ครับคุณผู้ฟังก็ได้มีการก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ถูกถดถอยในเรื่องของการงบประมาณในเรื่องของการจัดการนะครับทำการแคมเปญต่างๆแต่การพัฒนาองค์ความรู้นะครับเพื่อเป็นการเปิดรับแนวคิดการออกแบบและคิดค้นในรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆนั้นนะครับทำให้คนหลากหลายพื้นที่นะครับได้มีการเดินทางเข้ามาต่อสู้ในกรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้นด้วยการเสนอการขายอาหารท้องถิ่นของตนเองซึ่งได้เป็นอีกหนึ่งการตอบรับที่ดีนะครับจนกระทั่งมีผู้ตั้งร้านค้าอาหารอีสานนะครับหรูในราคาที่แพงขึ้นแล้วอีกด้วย ในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ทาง ที ซี ดี ซี นะครับได้มีการช่วยผู้ประกอบการรายเล็กในการผลิตสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับในชุมชนก็มีคนไทยนะครับผลิตสุราชั้นดีนะครับภายใต้บรรจุภัณฑ์ที่สวยงามออกแบบนะครับสู่ตลาดโลกแล้วก็ส่งออกไปยังต่างประเทศได้ในส่วนของเหตุผลนะครับที่ว่ายังขายในประเทศไทยไม่ได้นั้นครับก็อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะครับเพื่อที่จะเป็นการขายในประเทศหรือว่าเพื่อที่จะให้มีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าในส่วนของจากหลายทุกทั่วทุกมุมโลกเนี่ยได้มีการมาศึกษาแบบจริงๆจังๆซึ่งก็จะสามารถนะครับที่มีการตอบสนองแล้วก็ทำรสชาตินะครับให้มีการตรงต่อความต้องการนะครับของผู้บริโภคในตลาดต่างประเทศได้ ทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังโลกเราเองเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างมากนะครับความต้องการในการอยู่รอดทำให้ประเทศชาติเนี่ยร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเป็นสิ่งที่ได้รับการคาดหวังดังนั้นนะครับการปิดในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่จะช่วยให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ทั้งหลายนะครับในประเทศต่างก็ทำเงินให้กับพวกตนได้มหาศาลเช่นเดียวกันนะครับในยุคของคนไทยนะครับจำนวนหนึ่งนะครับยังคงมีอีโก้นะครับคุณผู้ฟังหรือว่าอัตราตัวใครตัวมันนะครับไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดและยังคงยึดมั่นนะครับในตัวตนหรือว่าสิ่งที่ตนยึดถือนะครับควรจะหมดไปได้แล้วนะครับจากทางในส่วนของทางท่านพันศักดิ์เองเนี่ยได้มีการพูดถึงนะครับ หนังสือพิมพ์ในภาษาอังกฤษนะครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าชาวจีนเวลานี้เนี่ยไม่สนใจสินค้าแบรนด์เนมชื่อดังนะครับที่เคยต้องแย่งกันซื้อหรือว่าจองล่วงหน้านะครับในหลายๆเดือนพวกเธอนะครับหันมาซื้อเสื้อผ้านะครับราคาถูกที่มีการตัดเย็บแล้วก็มีการออกแบบนะครับที่ไม่ซ้ำใครและสิ่งนั้นนะครับจะทำให้แบรนด์เนมนะครับต่างๆเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้ายังมีการถืออีโก้อีกด้วยนะครับคุณฟังทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังเราไม่ใช่อีโก้ที่ครั้งหนึ่งครับรัฐบาลนะครับจะสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับร่วมกับจีนแต่มีในส่วนของผู้นำทางสังคมนะครับบอกว่ารัฐบาลเนี่ยควรไปสร้างถนนลูกรังนะครับให้แล้วเสร็จก่อนรถไฟความเร็วสูงนะครับจึงจะต้องสร้างกันนะครับในป่านะครับแค่สามกิโลเมตรช่วยระบบขนส่งนะครับแล้วก็สินค้านะครับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวซึ่งอันนี้ก็เป็นความเห็นในส่วนของเมื่อก่อนนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านพันศักดิ์ก็ได้มีการพูดอีกนะครับว่าสิ่งที่เราต้องมีการปฏิรูปประเทศหรือว่าออกแบบประเทศแบบใหม่ในการปกครองนะครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดำเนินเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะในผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรม entertainment สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำก็คือการจัดการให้ผู้คนเนี่ยไม่ทะเลาะกัน ไม่ต้องดัดจริตหรือว่าไม่อัตราหรือว่าตัวใครตัวมันนะครับ เพราะว่าสมัยใหม่เนี่ยเราได้มีการพูดกันแบบตรงไปตรงมาแบบปัญญาแล้วก็รวมไปถึงทักษะในการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับประเทศ ซึ่งทางด้านของการ create เองนะครับคุณผู้ฟังก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการเปิดทางรับฟังอย่างต่อเนื่องนะครับทุกวันนี้นะครับคุณผู้ฟังสำนักงานข่าวต่างประเทศเนี่ยได้มีการรายงานนะครับว่าวรรณกรรมของนักเขียนไทยเนี่ยที่ได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับสองเล่ม ซึ่งทางด้านของท่านพันศักดิ์เองก็คิดว่าฝรั่งเนี่ยยังคงอ่านเรื่องราวของคนไทยบ้าง แทนที่จะอ่านเรื่องของพวกเขาเองนะครับหรืออย่างไรก็ตามประเทศไทยนะครับเราก็ได้มีการพัฒนานะครับในเรื่องของศักยภาพนะครับของ culture วัฒนธรรมต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลเองเนี่ยก็จะอาศัยในเรื่องของ soft power ที่จะมาผลักดันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของวัฒนธรรมของประเทศไทย ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าวัฒนธรรมของประเทศไทยเองเนี่ยได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีวัฒนธรรมค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแต่งกายเอ่ยอาหารในแต่ละพื้นที่ และรวมไปถึงนะครับอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่นะครับที่จะสามารถดันมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนช่วงต่อไปนะครับไปรับฟังสารคดีพิเศษครับ
ทุกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาค ทรงรับรู้ถึงความทุกข์ยากเดือดร้อนของประสบนิกรในพื้นที่ห่างไกล และได้มีพระราชดำริให้ดำเนินการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ตรงจุดและตรงตามความต้องการของราษฎรเสมอ โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบซีรา ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ ซึ่งเริ่มดำเนินงานตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังจากทรงทราบถึงปัญหาของราษฎรบ้านกูแบซีราว่า พื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำการเกษตรของพวกเขามีน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทั้งขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค จึงมีพระราชประสงค์ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยพระองค์เอง
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักทุ่มครึ่ง สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.นะครับ ซึ่งเริ่มมืดแล้วท่านก็ได้เสด็จไปขึ้นที่บ้านนะคุณดอเลาะนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณดอเลาะท่านรู้สึกปลาบปลื้มมาก ก็ได้บอกผมว่าไม่เคยมีพระมหากษัตริย์เสด็จมาที่บ้านเขาเลยนะครับ ท่านก็รับสั่งตอบไปว่าทุกพระองค์ทรงห่วงใยประชาชน แล้วก็ที่เป็นห่วงถึงได้ได้ได้เสด็จมา หลังจากนั้นก็ได้เสด็จมาฟังบรรยายสรุปนะครับ ที่ที่ส่วนราชการเตรียมไว้ว่าแนวทางที่จะช่วยเหลือและแก้ไขเนี่ยว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากฟังแล้วท่านก็ให้คำแนะนำนะครับ ซึ่งซึ่งเป็นคำแนะนำซึ่งดีมากเลย โดยที่ท่านรับสั่งบอกว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยต้องแก้ปัญหาในเรื่องของเร่งด่วนให้กับประชาชนก่อน ให้ประชาชนเขาได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องศึกษาปัญหาอุปสรรคต่างๆ แล้วแนวทางที่จะแก้ไขนะครับ โดยแยกเป็นส่วนๆ เมื่อเราแก้ไขปัญหาในแต่ละส่วนแล้วเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาส่วนรวมได้ทั้งหมด โดยที่สำคัญตรงประเด็นตรงนี้ครับ รับสั่งบอกว่าให้ทำงานร่วมกันนะครับ ให้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ให้ทำงานประสานกันให้ดี
ความแร้นแค้นลำเค็ญที่เผชิญมานานแรมปี ซึ่งยังไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปช่วยแก้ไขความทุกข์ยากนี้ แต่วันนั้นชาวบ้านกูแบซีราได้รับรู้แล้วว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขา
พระองค์ท่านก็เป็นห่วงคนที่นี่ทุกท่าน พระองค์ท่านได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานช่วยเข้ามาแก้ไขให้กับราษฎรในพื้นที่ ก็เลยทางชลประทานก็ได้ขุดคลองระบายน้ำจากหมู่บ้านให้ออกไปสู่แม่น้ำลำใหญ่
โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกูแบซีรา เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ ไม่เพียงแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขัง แต่รวมไปถึงการจัดสรรน้ำเพื่อการเกษตรในฤดูแล้ง และน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ยังครอบคลุมความจำเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตให้มีคุณภาพขึ้น ทั้งการคมนาคม การศึกษา และการสาธารณสุข พัฒนาพื้นที่การเกษตรที่น้ำท่วมขัง ปรับปรุงสภาพดินให้สามารถเพาะปลูกได้ ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ การปลูกพืชเศรษฐกิจ การทำเกษตรผสมผสาน และส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพ เพื่อให้สามารถดำรงชีพด้วยตนเองได้ต่อไป เหมือนได้ชีวิตใหม่พลิกฟื้นจากความแร้นแค้น และ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หัวใจของชาวบ้านกูแบซีราเปี่ยมล้นด้วยความปลื้มปิติอีกครา เมื่อพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรที่นี่อีกครั้ง ด้วยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น พวกเขาจึงตั้งปณิธานที่จะร่วมกันพัฒนาสิ่งที่ได้รับพระราชทานจากโครงการนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป
ชาวบ้านทุกทุกท่านก็ซาบซึ้งในมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นจากพระองค์ท่าน ก็เกิดว่าพระองค์ไม่มาเยี่ยมในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะไม่มีเลย ไม่เจริญถึงขนาดนี้นะครับ
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงรายการใจถึงใจ คุณผู้ฟังนะครับสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้ผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานทุกคน และวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ